ทีนี้พาไปแลกการสัมมนาสร้างความปลอดภัยไซเบอร์กันบ้างค่ะ ซึ่งสกมชนะคะเขาก็ได้สร้างความรู้ความเข้าใจนโยบาย และก็แผนปฏิบัติการว่าด้วยการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แนนวิธีป้องกันรับมือและก็ลดความเสี่ยงไซเบอร์ในหน่วยงานค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติหรือว่าสกมชค่ะเขาก็ได้จัดกิจกรรมการสัมมนาเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในนโยบายและก็แผนปฏิบัติการว่าด้วยการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบนะคะสร้างความรู้ความเข้าใจแนวทางการดำเนินงานตามนโยบายแล้วก็แผนปฏิบัติการว่าด้วยการรักษาความมั่นคงความปลอดภัยไซเบอร์นำไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมโดยพลอากาศตรีอมรชมเชยเลขาธิการคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติก็ได้เป็นประธานในพิธีค่ะ
ตรงนี้นะคะเลขาธิการคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติก็ได้กล่าวค่ะว่าสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติได้จัดทำนโยบายและแผนปฏิบัติการว่าด้วยการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์เพื่อเป็นกรอบแนวทางในการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ของประเทศมุ่งเสริมสร้างศักยภาพป้องกันรับมือและก็ลดความเสี่ยงรวมถึงการตอบสนองต่อเหตุภัยคุกคามทางไซเบอร์ทั้งนี้ค่ะก็เพื่อให้เกิดประโยชน์ทั้งในระดับบุคคลและก็องค์กรรวมถึงกระบวนการทำงานรวมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานควบคุมกำกับดูแลและก็หน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศค่ะ
อืม ค่ะ ภายในงานค่ะก็มีกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์นะคะโดยได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยมาให้ความรู้ในหัวข้อต่างๆได้แก่แนวทางปฏิบัติเพื่อป้องกันรับมือหรือว่าแก้ไขเมื่อหน่วยงานเนี่ยถูกโจมตีทางไซเบอร์ค่ะแล้วก็รูปแบบข่าวแล้วก็สถานการณ์ภัยคุกคามไซเบอร์เพื่อสร้างความตระหนักเกี่ยวกับภัยคุกคามไซเบอร์และก็รวมถึงกิจกรรมถอดบทเรียนและก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ภัยคุกคามไซเบอร์แล้วก็การแก้ไขปัญหานะคะนี่เป็นภาพบรรยากาศนะน้องด้า
ค่ะ
ณปัจจุบันนะครับหน่วยงานภาครัฐเป็นเหยื่อในเรื่องอะไรบ้าง นะครับแล้วตัวเขาเองมีโอกาสที่จะถูกหลอกยังไงเพื่อที่เขาจะได้เรียนรู้ป้องกันตัวเองนะครับบอกกับพ่อแม่ญาติพี่น้องคนรู้จักนะครับรวมไปถึงว่าแล้วในส่วนของการที่เขาจะพัฒนาหน่วยงานเขาเนี่ยให้มีความพร้อมในการรับมือเนี่ยต้องดำเนินการยังไงบ้างนะครับเพราะเราเป็นห่วงในเรื่องของการที่ว่าบางครั้งเนี่ยเรารู้อยู่ว่ามีปัญหาแล้วการที่จะแก้ไขเนี่ยบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเหมือนมันไม่มีทางออกนะครับแต่วันนี้เราอยากจะมานำเสนอทางออกว่าประเทศชาติเรามีนโยบายและแผนในเรื่องของการพัฒนาด้านไซเบอร์แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยทำแผนให้สอดคล้องกับเราเนี่ยโอกาสได้รับการสนับสนุนและจะพัฒนาเนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับรวมไปถึงเรื่องความตระหนักว่าแล้วเราจะรู้เท่าทันภัยแฮกเกอร์ได้ยังไงนะครับเพื่อที่เราจะได้ป้องกันตัวเองด้วยนะครับหน่วยงานเราก็จะได้ดีขึ้นด้วยในเรื่องของการรับมือภัยคุกคามนี้นะครับแล้วสุดท้ายประเทศก็จะเข้มแข็งในภาพรวม
นี่นะคะต้องบอกว่าภัยคุกคามทางไซเบอร์หรือว่าแฮกเกอร์ที่เรารู้ๆกันนี่แหละตอนนี้เนี่ยมันระบาดหนักเลยนะซึ่งกิจกรรมนี้น้องดาก็เลยถือว่าเป็นผลดีนะกับหน่วยงานที่เขาจะได้รู้วิธีการรับมือ
อืม ค่ะ ใช่ อืม ใช่ค่ะ อืม
คือว่าพอปัญหานี้ขึ้นมาเอ้าฉันต้องทำมันพลือแก้ไขปัญหามันพลือ
ใช่ ใช่ค่ะ อืม เพราะว่าเขานำ คน <chuckles> พนักงานในหน่วยงานต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ
คือที่เกี่ยวกับคนที่ดูแลเรื่องนี้เนี่ยในหน่วยงานต่างๆ คือเขามาอบรม แล้วก็ให้ความรู้การแบบว่าถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าอ่ะเริ่มมีภัยคุกคามเนี่ยการรับมือก่อนที่จะถูกแฮกเกอร์เนี่ยมีด้วยนะคะ
อืม อืม ค่ะ อ๋อ
อืม คนที่จะเฝ้าดูเรื่องนี้อยู่เนี่ย ก็จะได้รับมือได้ทันท่วงทีจะได้ไม่ต้องถูกแฮกเกอร์ แล้วก็เอาไปทำอย่างอื่น เหมือนที่เราเคยถูกเนี่ยค่ะคือ
ใช่แล้ว แฟนเขาของเราใช่ไหมแฟนเพจเรา
อืมถูกเอาไปแล้วทำอะไรไม่ได้ทีนี้ เพราะว่าอยู่ๆก็กลายเป็นของเขาเฉยเลยอืม
อืมเพราะว่าเราไม่รู้ไงวิธีรับมือเป็นมันพือแต่พอหลังจากนี้เนี่ยเราได้รู้แล้วเราก็ได้แก้ปัญหาแล้วก็รับมือตรงนั้นได้นะคะ
นะคะนี่ ใช่ ใช่แล้วค่ะ